สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ เซเว่น อีเลฟเว่น Cute Boy and Girl รายการที่จะพาทุกคนไปพบกับพนักงานเซเว่นที่หน้าตาดี และมีเรื่องราวที่น่าสนใจ ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับหนุ่มน้อยหน้าตาดี ที่ชีวิตเนี่ยได้พลิกผันให้มาฝึกงานกับร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับกับผมก้ากัมปนาทพัฒนะครับนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่มีปัญหาครับผม ไม่ว่าทั้งจะเป็นเด็กเกเรไม่ตั้งใจเรียน จนถึงขนาดผมเคยยกพวกตีกันด้วยนะครับผม ซึ่งจนถึงวันที่ผมเข้ามาศึกษาที่ระดับอวชนะครับผมก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับผมตัวผมครับ ทำให้ผมได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นเกือบเสียชีวิตเลยครับผม ผมใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวนานถึงหกเดือนครับตลอดหกเดือนนั้นผมเห็นคุณแม่แล้วก็คุณพ่อร้องไห้ มันทำให้ตัวผมรู้สึกแย่มากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายจิตใจแล้วก็รวมถึงฐานะการเงินครับทุกอย่างดูแย่ไปหมดเลยครับ แต่ผมก็ยังโชคดีครับที่ได้ อาจารย์จากที่ศูนย์นะครับช่วยในเรื่องของการเรียนครับผมไม่ว่าจะเป็นการเอาข้อสอบหรือเอางานมาให้ทำ ช่วยเหลือผมจนผมผ่านเทอมหนึ่งนั้นมาได้ครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยครับมันก็จะส่งผลให้ผม รู้สึกว่าผมควรจะกลับมาตั้งใจเรียนควรจะกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น และนั่นครับทำให้ผมสัญญาตัวเองว่า ผมจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ครับ ก็จัดกิจกรรม ให้ขึ้นไปพูดเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับบนเวทีเขาก็จับ นักศึกษาขึ้นไปครับรวมถึงผมด้วยผมก็เลยเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ผมเคยผ่านมาครับเรื่องการเปลี่ยนแปลงต่างๆมันทุกคนในในฮอนั้นตั้งใจแล้วเงียบฟังผมทุกคนเลย มันทำให้ผม คิดคิดย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเราทำเราขึ้นมายืนพูดอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เราขึ้นมาพูดให้กับคนที่เราก็ไม่รู้จัก ตั้งเกือบพันคนแล้วก็ยังมีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้บริหารอยู่ ครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออเรา เราคงที่แบบ ภูมิใจในตัวเองมากอะพี่คือ ครับแล้วแบบ ตอนจบ สุดท้ายเขาก็ติดต่อกลับมาครับ ผมได้อะไรจากเซเว่นเหรอครับก็เป็นเรื่องของการบริหารร้านนะครับ ก็ที่เรียนรู้มาตลอดระยะเวลาสี่ปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งของเรื่องการดูแล supply ต่างๆเรื่องการ ดูออดง audit อย่างเงี้ยครับ มันทำให้ผมสามารถถ่ายทอด ความรู้ตรงนี้ครับให้กับคนอื่นได้ก็เลยทำให้ผมเปรียบเสมือนเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนที่รุ่นเดียวกันนะครับที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านการลงร้านมาก่อนบางครั้งก็จะเป็นรุ่นพี่ปีสามที่มาลงร้านเหมือนกันนะครับผมก็ต้องคอยหาวิธี ที่จะคุยกับเขาพูดกับเขาให้กำลังใจเขาในการทำงานนะครับ ผมเองก็จะได้เงินเดือนนะครับ ตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผมลงฝึกงานนะครับผม เงินเดือนที่ผมได้มา ผมก็จะแบ่งไปใช้ส่วนตัวบ้าง ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นค่าหอหรือค่าอาหารการกิน หรือผมจะซื้อเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะแบ่งจากเงินเดือนตรงนี้ไป แล้วก็จะมีเงินบางส่วนครับ ที่ผมส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาไปลงทุนกับการซื้อขนมมาขายในสถาบัน แห่งนี้ครับ บางครั้งผมก็จะเก็บเงินเพื่อที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปอยากไปในที่ที่ไม่เคยไปอะครับ สิ่งที่ทำให้ผมลุกขึ้นมาแล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรค ในอดีตของผมที่ผ่านมาได้นะครับ มันผมไม่ได้ทำได้เพราะว่าเก่งกว่าคนอื่น แต่มันเป็นเพราะว่าโอกาสที่ผมได้รับครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณสถาบันปัญญาภิวัฒน์นะครับ ที่ให้โอกาสในด้านของทุนการศึกษา ขอบคุณอาจารย์ที่คอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องการในด้านการเรียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมอยากขอบคุณพ่อกับแม่ครับ ที่ ไม่ว่าผมจะเกิดปัญหาอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่ข้างผมมาตลอดแล้วก็ไม่ทิ้งผมไปไหน นั่นก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผมก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ครับ ผมคงสอนอะไรไม่ได้ครับ นอกจากจะบอกให้ทุกคนอดทนแล้วก็สู้กับปัญหาที่เข้ามา ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนผ่านไปได้ ทุกคนจะโตขึ้นครับ
โห นอกจากจะเป็นหนุ่มหล่อที่หน้าตาดีแล้วนะคะ ยังมีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว ขอบอกเลยว่าต้องยกนิ้วให้เลยจริงๆค่ะสำหรับเทปหน้านะคะ เราจะพาหนุ่มหล่อหรือสาวสวยคนไหนมาอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมรายการ เซเว่น อีเลฟเว่น Cute Boy and Girl ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ